ฝากงาน19ด้วยนะครับพี่ปาย19เจอกันจ้างานคุณยายอ้อย ใช่ไหมแม่งานยายอ้อยใช่ไหม โอ้ย งานคุณน้องอ้อยโอ้ยพี่คำสำบายดีสำบายดี ขอบน้ำใจเด้อ คิดฮอดหลาย เปลี่ยนสีผมหรือคะ ไม่จ้า สีผมสีนี้ ไปหาได้เจอกันได้ที่เซ็นทรัลพระราม 9ครับ เจอกันงาน19ครับ ฝากด้วยนะครับ ดูสองไลฟ์พร้อมกับน้องต้า พี่ต้าไลฟ์อยู่เหรอ ส่งไปหาต้าอยู่ ฮัลโหล
ฮัลโหล เฮ้ย
อยู่ไหนน่ะ
ทำไมโทรมจังเลยทำไมมีหนวดมีเขาอ่ะ
เออลืมโกนหนวดดิ แม่เอามาใส่นี่
ให้เบสสวัสดีค่ะ คุณดู
ทำอะไรอ่ะ โอ้ยฝานมันฝานกล้วยอยู่ ทำอะไร
ปอกมันอยู่
ผลิต ปอกมัน
ใช่ใช่
ปอกมัน ธุรกิจเพิ่มเฟื่องฟูเหรอ
กำลังเพิ่งขายหมด
กำลัง เพิ่งขายหมด น่าเศร้าจังเลย
<laughs> ทำงานเหรอไปไหน
ทำงานไม่ทันรายการ
อ๋อกำลังไปเหรอ
ถ่ายเสร็จแล้ว หมดแล้วอีเวนต์วันนี้
เฮ้ยงานก็ว่างนะสิ
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างขายของ
จะให้มาปอกมันช่วย
เดี๋ยวส่งพี่เบสไป พี่เบสชอบปอกมัน
มา
ได้เหรอ
เหลือกล้วยเดี๋ยวเอาเก็บกล้วยไว้
แม่โอเค
โอเคเลย
เดี๋ยวส่งแม่เบสพี่เคียวไป
<laughs>
ปอกมันปอกกล้วยชอบมาก
มาเลยนะ ขับรถมาเลยนะ
ใช่ ปากก้า
โอ้โห สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปอกมันปอกมัน
โอ้ ปอกมันปอกกล้วยอยู่โทโท อยากเห็นแม่เบสปอกมันอุ้ยมีคนคอมเมนต์แบบนี้ด้วยแม่ อยากเห็นแม่เบสปอกมัน
เฮ้ยของหนูมีอยากเห็นพี่เบสปอกกล้วยนี่
ก็ไม่น่าจะยาก
อยากเห็นพี่เบสปอก
แต่ก็อาจจะยังนะ ก็ไม่น่าจะยากแต่ก็อาจจะยังนะ พรุ่งนี้ไปงานไหนครับพรุ่งนี้ไปงานที่โคราช ไม่รู้ก็น่าจะ ลอตโต้บางซื่อปะ
เยเบนบอกว่าให้ทำบ้านอีกหลังนึงไว้ให้พี่ปายอยู่ตรงนี้
ใช่พี่แบบออกแบบบ้านไว้ในหัวแล้ว
ริมน้ำอ่ะ
แต่บอกว่าแม่ไม่ต้องออกแบบให้พี่นะเดี๋ยวพี่จะต้องออกแบบเอง ถ้าออกแบบก็คงจะได้บ้านเรือนไทย
พรุ่งนี้แพลนโคราช
ในบ้านไม้
พรุ่งนี้แพนิคโคราช
มอยเจอไรเซอร์
No
ส่งมา แบบบ้าน หรือจะสร้างเองเลยบอก
สร้างเองกับมือ
ปามุงหลังคาเองเลยบอก
พี่แบบจะไปคุมงานเองไงจะไปสร้าง อุ้ยดีอ่ะ เลิศ เธอแต่งรูปสวย
ถ่ายก็สวยครับ
โอ้ค่ะ
บ้านน้อยในสวน
<laughs>
บ้านน้อยในสวนอินทผลัม
ไม่นะถ้าสมมุติแบบว่าไปอยู่ตรงนั้นใช่ปะจะโค่นอินทผลัมออกให้หมดเลย
อุ้ยแรงเกินนะ
ถามว่าทำไปทำไมทำไปให้โดนด่าเฉยๆนี่แหละ
เอาเขาก็มีผลผลิตอยู่นะอินทผลัมอ่ะ
มีนิดหน่อยมันขวาด
มันอันนี้ เหลือทุเรียนหรือจะไปสร้างอยู่สวนทุเรียน
No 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 no
เพราะว่าทุเรียนยังไม่มีผลผลิตนะ
ทุเรียน ยังไม่เกิด
ไฮไลท์อยู่
ยังไม่เกิด
รีบหมดหรือยัง รีบหมดแล้วเห็นไหมรีบเต็มหน้าเลย
หกครึ่ง
ต้นแต้
น่าเดี๋ยวไป
ต้นแต้คือต้นอะไร
เดี๋ยว
เขาเรียกต้นแต้เลยเหรอ อืม
ตุ้งแต่ตุ้งแต่ตุ้งแต่
สวัสดีค่ะทุกคน
ใช่ใช่
โรงงานขนมเพลิน
เอ่อ
ผู้ผ่านอย.
ก็เดี๋ยวมันจะมีเอกสาร
เอา ว่าบาปหลาย
ก้อนคำไปไหนก้อนคำ
เขาใส่ถุงมือ
เออ
ก้อนคำไปแล้วก้อนคำไม่อยู่ เฮ้ยก้อนคำวันนี้ได้รับอุบัติเหตุ
เป็นไรอ่ะ
วิ่งชนประตูเล็บฉีก
โอ้โหหมาได้รับอุบัติเหตุวิ่งชนประตูเล็บฉีกแม่ หมามันก็ยังเล็บฉีกได้เนาะ
เออ มันมีหมาอยู่ข้างนอกประตูไงมันเห็นมันก็เลยวิ่งแล้วมันเบรกไม่ทัน
อ๋อ ไม่เคยทำให้ผิดหวังก่อนคำ
มันก็เลยชนประตู
เรื่องการวิ่ง
ตอนนี้ก็จะเป็นซึมๆนิดนึง
แล้ว เรื่องซึมๆบ้าง เป็นอะไรกันเนี่ย
มีรอยฟันด้วยนะ
อืม ทำไม
เจ้าก้อนเหมือนแฝดเลยเอ็นดู
โอ้ย นี่แต่หัวเล็ก
นู่นนี่ไปไหนอะเปล่าเนี่ย
ปีนี้ ยายเบนบอกว่าจะเอาโอท็อป5 ดาว ว่าติดไหม
โอท็อป5 ดาว หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ห้าดาวนี่คือแรงสูงสุด
เรียนไปซื้อ
แรงสูงสุดของ top level โอท็อปใช่ไหม
ก็ไปเอาไก่ย่าง ไม่เอาเป็นตัว
เสด็จแม่มาแล้ว ได้ยินเสียงไหม
มันไม่อร่อย เอาย่างเป็นไม้เป็นไม้
ได้ยินแล้วเสียงมาก่อนตัวตลอดเลย
จะอร่อย ปลาเผาก็ไม่อยาก จะทำ อะไร
รอ F ของที่หนูทำมาขาย
ไปซื้อให้หน่อยแล้วยืมเงินก่อน
แม่
พี่ปายเรียก
ยืมเงินใครอีก
ยืมเงินไปซื้อไก่ย่างหน่อย บอกว่ามันเดินไปไกลเหลือเกินจะทำส้มตำกิน
โอ้
ว้ายยืมเงินไปซื้อไก่ย่างด้วย
บอกให้โทรกลับหา4 วันแล้วไม่โทรกลับหาเลยนะ
อืม
กรุณาโทรกลับหาหน่อย
ใช่
จะหาเงินไปทำ
ไหนนะแม่
โทรกลับหาหน่อย
หาเงินไปไหนจ๊ะ
ไก่ย่าง กินยังอีกอันกินไปติดตามคงดูกิน แซ่บไม่แซ่บก็กิน โอ้ยแมวกินมัน
ตำ ตำตำ
แมวกินมันหมดจานเลยอ่ะ
ส้มตำแม่บอกว่ามีแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็คือแค่ไก่ไง
อ๋อใช่ไหม
ก็จะไปทำไปทำกินเองไปตำกินเองตอนนี้เนี่ย
ดูเอา
ตำแล้วก็จะมาตำ
ขอดูเอาออฟฟิศหน่อยดูชุดหน่อย
ฮะ
ชุดเข้าโรงงานวันนี้
อะไร
ดูชุดเข้าโรงงานวันนี้ดู
โดยชุดเข้าโรงงานวันนี้
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้ออกจากโรงงานแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไปหาอาหารมาสู่เขากิน
โอ้ชื่ออะไรนะ
หมายถึงว่าก็ไม่ได้อู้งาน
เยี่ยม
ฮะก็ไม่ได้อู้งาน ก็ ถ้าอยู่ในโรงงานเป็นนานๆหน่อยก็จะประมาณนี้ทุกคนก็จะเป็นหัวหดตดหายหน่อยประมาณนี้ก็เลยจะไปหากับข้าว โอ๊ยไปหาหลับหานอนไปอย่ามาหาแถวนี้ขอร้อง ไปที่ไหนเนี่ยไว้ที่ไหนเนี่ย
TikTok
โอ้ยไลฟ์ TikTok มีคนดูหนึ่งคนโอ้
ก็แค่หานอนเฉยๆ
ไลฟ์ TikTok มีคนดูหนึ่งคน
ไลฟ์ติ๊กต็อก
<laughs>
หนึ่งคนอะไร
ไม่ไหว
สายตาน่าจะต้องไปทำเลสิกแล้วนะใส่แว่นหน่อย
เดี๋ยวจะไปเก็บมะละกอมาทำส้มตำสู่เขากินก่อนตอนนี้ ไปยื่นเอาอยู่ตรงนี้
เอาทำไมไม่ ทำไมไม่เอาถั่วที่ปลูกอ่ะ
ทำกินเอง
ถั่วที่ปลูกไว้อ่ะ
ถั่วที่ปลูก มันยังไม่ออกลูกมันเป็นถั่วลายทหาร
ถั่วอะไร
ต้อง
ถั่วอยู่สวน
ต้องถั่วอะไรทหารเลยนะเพราะว่าอยู่แถวตะเข็บชายแดน
ถั่วโลกของชาติ
เออแล้วก็ต้นข้าวโพด
เออถั่วโลกจ้า
ฟันเลย แล้วก็ต้นถั่วมันก็เท่าไม้จิ้มฟันเลยลูกออกมามันก็จะเข้าเท่าแบบ เล็บมือแมว
โอ้เรียกผม
เออเดี๋ยวไปหามะละกอก่อนพูดเยอะไม่ได้
มันนอกมาก
โอเคไปหาข้าวกินก่อนนะพี่ปาย
โอเคเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย